เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ
เฮ้ย ผมเอง Blippi ดูข้างหลังผมนี่สิครับ โอ้โห ป้ายสวยจัง เขียนว่าไงนะ สายคาร์ด International Speedway โอ้โห จริงด้วย ผมอยู่ที่สายคาร์ด International Speedway ในทักวิลล่าวอชิงตัน นี่ ดูนี่สิครับ นี่ด้วย รู้จักไหม ใช่แล้ว รถโกคาร์ทวันนี้เรามาทำความรู้จักและขับรถโกคาร์ทกัน ว้าว เห็นนี่ไหม รูปธงต่างๆ ใช่แล้ว เวลาขับโกคาร์ทสำคัญมากที่เราต้องดูคนโบกธง เพราะรถโกคาร์ทเสียงดังมากครับ ตะโกนก็ไม่ได้ ไหนจะหมวกกันน็อกอีก ไม่ได้ยินแน่เลยต้องสื่อสารผ่านธงสีต่างๆ ดูซิมีอะไรบ้าง โอ้โห ธงคันนี้สีอะไร ใช่แล้วธงคันนี้สีเขียวครับ และธงสีนี้แปลว่าเริ่มได้ พอสะบัดธงลงก็ออกตัวไปได้เลย <laughs> ฮ่า โอ้โห ดูธงนี้สิ ใช่แล้วธงคันนี้สีเหลือง ใช่ ถ้าเห็นคนโบกธง โบกธงเหลือง แปลว่า ลดความเร็วลงครับ ห้ามผ่าน หมายถึง ทางวิ่งอาจมีปัญหานิดหน่อย ต้องระวังให้มาก เป็นการเตือนนั่นเองล่ะครับ ว้าว ดูธงคันนี้สิ ว้าว ใช่แล้วธงสีแดง เหมือนป้ายหยุดครับ หรือไฟแดง แปลว่า หยุด ทันที อาจเกิดเรื่องใหญ่บนทางวิ่ง อาจมีรถเสียหลักขวางทางอยู่ครับ ใช่ ใครจะไปรู้ พอเห็นธงนี้แล้วต้องหยุดทันที โอ้ นี่ก็อีกคัน ธงคันนี้มีสีอะไรนะ ใช่แล้วหนึ่งในสองสีโปรดผมเลย <laughs> นี่คือธงสีฟ้าครับ ถ้าเห็นคนโบกธง โบกสีฟ้าแปลว่า หลบข้างทาง ให้คนอื่นแซง ใช่ บางทีเราอาจขับช้าครับ นั่นหมายถึง ถ้าเห็นธงสีฟ้าก็หลบข้างทาง ให้คันอื่นแซงไปก่อน เป็นเรื่องสำคัญด้านความปลอดภัยขณะขับขี่ โอ้ ดูอันนี้สิครับ ธงสีดำ คุณได้ออกจากการแข่งขัน โอ้ ไม่นะ ฟังดูไม่สนุกแน่ๆ ใช่ ถ้าเห็นธงนี้ เราอาจทำสิ่งที่ผิดกติกา ยังขับชนคนอื่น ใช่ ห้ามขับโกคาร์ทไปชนคนอื่น นี่รถโกคาร์ทไม่ใช่รถบัมนะ วิ ฮ่าฮ่า โอ้ใช่แล้วธงสีขาวแปลว่าเหลืออีกหนึ่งรอบโอ้แปลว่าอะไรรู้ไหมเหยียบให้สุดเลยเพื่อชัยชนะ และธงคันสุดท้ายใช่แล้วธงลายหมากรุกครับแปลว่าการแข่งขันจบลงซึ่งนั่นคุณอาจชนะก็ได้ ว้าว ดูสิครับใช่แล้วนี่รถโกคาร์ท <laughs> ใช่ก็มาเรียนเรื่องโกคาร์ทนี่นะเอาละมารู้จักชิ้นส่วนต่างๆของโกคาร์ทกันว้าวเป็นรถที่สุดยอดมากนี่ รู้ไหมนี่เรียกว่าอะไรใช่ตรงนี้เอาไว้นั่งครับ <laughs> เอาละตรงนี้คือที่นั่งนั่นเองว้าว ดูสิผมจับอะไรอยู่วีวี <laughs> ใช่นี่คือพวงมาลัยรถครับ สวยดีว่าไหมเอาไว้เลี้ยวซ้ายเอาไว้เลี้ยวขวาใช่วี เหมือนเวลาเลี้ยวรถยนต์หรือกระบะโกคาร์ทก็ใช้พวงมาลัยบังคับเหมือนกันครับ ดูสิถ้าผมเหยียบอะไรอยู่ ใช่แล้วนี่เห็นสีแดงไหมนั่นคือแป้นเบรกครับ ครับถ้าเราเหยียบลงไป รถโกคาร์ทก็จะหยุดแล้วเห็นอีกอันตรงนี้ไหม มันมีสีอะไรนะ ใช่แล้วมันมีสีเขียวครับสีเขียวหมายถึงอะไร สีเขียวคือไปได้ ว้าว ฮ่าโอ้โหดูนี่สิใช่แล้วข้อดีอย่างหนึ่งของโกคาร์ทคือความปลอดภัยครับเพราะมี เข็มขัดนิรภัยห้ามลืมเด็ดขาดคาดเข็มขัดนิรภัยเสมอใช่แล้วที่จริงต้องสวมหมวกนิรภัยด้วยนะครับ โอ้โห ดูตรงนี้สิ ตรงกลางนี่ มีไว้เติมพลังให้รถโกคาร์ทด้วยน้ำมันครับรถโกคาร์ทใช้น้ำมันไหนเปิดดูสิ โอ้โห น้ำมันเต็มเลยพร้อมออกซิ่งแล้ว <laughs> เอานี่เคยเห็นเครื่องยนต์โกคาร์ทไหมมาดูสิ เอาละ ว้าว ดูนี่สิครับ เอาฝาออกก่อนโอ้โห ดูเครื่องยนต์โกคาร์ทนี่สิครับโอ้โห มันเอาไว้จ่ายพลังงานน้ำมันเข้าทางนี้อัดรวมกันกับอากาศเกิดประกายที่หัวเทียนเกิดเป็นพลังงานขึ้นมาด้วย <laughs> ว้าวเครื่องยนต์เจ๋งจริงๆผมว่าได้เวลาซิ่งโกคาร์ทกันแล้วล่ะ โอ้โห ดูรถโกคาร์ทพวกนี้สิ ตื่นเต้นจังเลยจะได้ทำลายสถิติแล้ว <laughs> โอ้โห มาดูสิ โอ้โห เห็นโกคาร์ทพวกนี้ไหม ใช่แล้ว รถแถวนี้มีป้ายตัวเลขสีแดงด้วยล่ะครับ <laughs> เจ๋งดี โอ้โห แล้วดูโกคาร์ทแถวนี้สิครับ รถทุกคันมีป้ายตัวเลขสีดำด้วยล่ะ โอ้โห มีตัวเลขหลายตัวเลย ว้าว ดูตัวเลขนี้สิ นี่เลขอะไรเนี่ย มีเลข1กับ เลข6ใช่16ครับ <laughs> ใช่ โอ้โห ตัวเลขตัวเดียวกัน ทั้งสองตัวเป็นเลข2 2 2อ่านว่าอะไรนะ ใช่แล้ว22เก่งมากนี่ผมมีโจทย์เลขง่ายๆมาให้ทายด้วยนะครับ ฟังนะ ถ้าเอา1บวก2 1บวก2 1 2 1 2 3ใช่แล้วเลข3ไงล่ะ <laughs> ใช่ รถโกคาร์ทนี่สนุกดีจังนี่ไปขับคันหน้าสุดแล้วไปซิ่งกันเลย คันไหนดีนะเอาเป็นคันนี้ก็แล้วกันนะเอาละขึ้นรถเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังขับไม่ได้ขับโกคาร์ทต้องปลอดภัยเอาไว้ก่อนไปเลือกหมวกนิรภัยกันก่อนครับ <laughs> ว้าว ดูหมวกนิรภัยที่ให้เราเลือกนี่สิครับโอ้โหตื่นเต้นมากเลยโอ้ ดูใบนี้สิใช่ หมวกใบนี้สวยดี มันมีสีเขียวครับสีดำสีขาวว้าว มีสีเงินเงาวับด้วย <laughs> โอ้โห <laughs> อู้ดูเหมือนจะมีสีที่ผมชอบซะด้วยนะใช่แล้วหมวกนิรภัยสีฟ้าว้าวเป็นหมวกนิรภัยที่สวยจริงๆว้าวดูใบนี้สิใช่หมวกใบนี้สีอะไรนะ ถูกต้องครับสีชมพู <laughs> ผมชอบหมวกนิรภัยมันจะเป็นมากไม่ให้หัวของเรากระทบกระเทือนระหว่างซิ่งโกคาร์ทนั่นเอง <laughs> จะลืมหมวกสีแดงไปได้ไง ว้าวดูนี่นะวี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  <laughs> แล้วก็มาถึงหมวกสีสุดท้ายที่เรามีมันเป็นหมวกสีเหลืองครับ ใช่แล้วสีสวยดีนะเห็นแล้วนึกถึงดวงอาทิตย์เลยว่าไหมล่ะใช่เลย เห็นไหมมีหมวกนิรภัยให้เลือกหลายสีเลยครับ คุณเลือกหมวกสีไหนล่ะ เหรอ <laughs> สีนั้นก็สวยดีนะ ตอนนี้ผมต้องเลือกแล้วล่ะอ๋อผมนึกออกแล้วผมใช้ชุดนิรภัยของผมเองดีกว่านะ กางเกง เย้ วู้ฮู้ ถุงมือ ว้าวเย้ วี หมวกเย้ ตอนนี้ผมพร้อมซิ่งแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าไปซิ่งกัน เอาละตอนนี้ผมพร้อมแล้ว ค่ะขึ้นรถโกคาร์ท ต้องปลอดภัยไว้ก่อนต้องสวมหมวกนิรภัยแล้วก็รัดเข็มขัดให้เรียบร้อย
เอาละบริฟปี้คุณพร้อมจะซิ่งแล้วนะสถิติก็คือ 23.3 วินาทีคุณคิดว่าทำลายได้ไหม
ผมไม่เคยแน่ใจเท่านี้มาก่อนเลย เย้ สำเร็จสุดยอดมากเลยแต่เดี๋ยวก่อนนะเวลาเท่าไหร่อ่ะ
23.29 วินาที สถิติใหม่ของสนามเรา
เย้ วู้ฮู้ฮู้ วู้ฮู้ ว้าวดูนี่สิ เย้ ชัยโย ว้าว นี่ดีใจมากๆเลยเห็นไหมว่าเราซิ่งแค่ไหนโอ้ ผมรักโกคาร์ท ว้าว สนุกสุดๆเลยครับ ที่สายคาร์ท International Speedway ในทักวิลล่าวอชิงตันวู้ฮู้เอาละต้องปิดรายการแล้วครับ แต่ถ้าอยากดูรายการมากกว่านี้ที่ต้องทำก็แค่ค้นหาชื่อผม มาสะกดชื่อผมพร้อมกันนะ BLIPPI Blippi เก่งมาก ฮ่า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 เอาละฮ่าฮ่าไว้เจอกัน บ๊ายบาย